พระคุณเจ้า คณะสงฆ์ ทุกรูป ท่านผอ.สำนักพุทธศาสนา ท่าน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านเกียรติพงษ์ขาวสำอาง ท่านดรวันชัยเอกพรพิชท่านรองผู้บังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับสื่อมวลชน พี่น้อง ที่ฟังการถ่ายทอดสด
ไม่สวมหมวกกันน็อก ผลการวิจัยออกมาว่าเป็นเพราะเราไม่มีวินัย ในการใช้ชีวิตและทัศนคติต่อการสวมหมวกกันน็อกเนี่ยมันไม่มี เพราะประชาชนคิดว่านี่เป็นผลจากการวิจัยนะไม่ได้เป็นการผลที่พูดเอาเองเพราะเขาคิดว่าที่เขานั่งมอเตอร์ไซค์ไปหรือขับมอเตอร์ไซค์ไปนั้นเป็นสถานที่ใกล้ ไม่ไกลฮะ ใกล้นิดเดียว
พลังที่เหนือกว่าหมวกกันน็อกที่มันแขวนอยู่นั่นนะอยากให้ปลงกันนะร่วมกันทำ แล้วจะเห็นว่าต่อไปพระสงฆ์นครเนี่ยนะจะกู้บ้านกู้เมือง กู้จิตวิญญาณและก็จะเป็นเมืองตัวอย่างว่าถึงคาลเวลาคณะสงฆ์นั้นกลับมาแสดงความเป็นเจ้าของเหมือนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ตรัสว่ายามใดบ้านเมืองมีปัญหาให้ปรึกษาสังฆะ
เพราะฉะนั้น เราจะใช้ ในโครงการเนี้ย ว่าขับขี่ปลอดภัยด้วยการใส่หมวกกันน็อกร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็ทางฝ่าย เจ้าหน้าที่ก็คงจะทำสื่อ คือแผ่นซีดีกับที่แสดงข้อมูลต่างๆเพราะอุบัติเหตุเนี่ยป้องกันนั้นได้ยากแต่ว่าถ้ามีหมวกกันน็อกนั้นช่วยป้องกันตายได้ มากขึ้น เพราะนั้นขอเจริญพรฝากญาติโยมพี่น้อง ชาวนครศรีธรรมราชหรือประชาชนทั่วประเทศ
ศรีธรรมประสาท
การนะครับช่วยช่วยดูนิดถอดบทเรียนว่าในส่วนของทางคณะสงฆ์นะครับจะขับเคลื่อนอย่างไรซึ่ง
เจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชธรรมยุทธ์ ก็คิดว่าโครงการนี้ก็เป็นโครงการดีโครงการหนึ่ง
กับผมเองนะครับไม่บังอาจที่จะไปงานสื่อเรารู้ว่าช่องทางใดบ้างนะครับ
คณะสงฆ์ มีส่วนร่วม
ที่มันเดินได้ตรงไหนที่มันขับเคลื่อนได้นะครับ
ในการขับเคลื่อน เพื่อจะได้เป็นกระบอกเสียง
ผมจับเรื่องนี้มาเมื่อปีสี่ห้าเรื่องของจราจรเรื่องอุบัติเหตุทางถนนนะครับ
สะท้อน ไปแก
ทางสวทนครศรีธรรมราช
่ อุบาสกอุบาสิกาศิษยานุศิษย์ญาติโยม
เอฟเอ็ม เก้าสิบสามจุดห้าเมกะเฮิรตซ์ นะครับ ปรากฏว่าคือวาระแห่งชาติก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ
เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัย ฉะนั้น
เหมือนกับท่านรองวันชัยกล่าวเมื่อสักครู่นะครับก็เราก็ถือว่า
ความปลอดภัยเนี่ย มันก็อยู่ที่ความไม่ประมาท
เป็นภาระที่ต้องต้องเดินต่อนะครับ
ฉะนั้นโครงการ
ขออนุญาตกราบนมัสการ
นี้ก็ถือได้ว่า
พระอาจารย์นะครับท่านเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็น่า อนุโมทนา เนี่ยที่
ท่าน เจ้าพระคุณพระศรีปริยัติมุนีนะครับอาราธนาพระอาจารย์ประจำขึ้นบนเวทีครับ
ทางตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ คิดทำเนี่ยก็เพื่อ ชีวิต
ก็ขออนุญาตกราบเรียน
ของ ญาติโยม
ร่วมบันทึกลงนามข้อตกลงขึ้นสู่เวทีนะคะ
ขอเจริญพร
หลังจากพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงเสร็จสรรพเรียบร้อย
บรรดาพี่น้องประชาชน
เราจะนำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของการเสวนา
ชาวไทยที่รักทั้งหลาย อาตมาภาพ
นะคะเสวนาเรื่องของบริบทของคณะสงฆ์ที่จะขับเคลื่อนเรื่องนครปลอดภัย
พระครูภัทรธรรมาภรณ์ เจ้าวาดวัดเกาะเหล็ก อำเภอนพิตำ จังหวัดนครศรีธรรมราช
อย่างไร ซึ่งในเวทีของการเสวนา
จากการที่ได้มีการรณรงค์
บอกได้เลยว่าน่าติดตามมากๆนะคะซึ่งในช่วงตอนของการเสวนาก็ได้รับเกียรติ
นครปลอดภัย ขับขี่มอเตอร์ไซค์สวมหมวกกันน็อก หรือว่าหมวกนิรภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นั้น
จาก นักขับเคลื่อนสังคมนครศรีธรรมราชก็คือคุณประพันธ์สุวรรณ
ก็ได้ขับเคลื่อนมาในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาพอสมควร
จะเป็นพิธีกรในการดำเนินการเสวนา
ซึ่งอาตมาเองก็ได้เห็นความสำคัญของโครงการที่บรรดา
นะคะจนกระทั่งเสร็จสิ้นนะคะก็จะเป็นบรรยากาศของ
เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน หรือว่าทางโอ
พิธี
ดี เอฟ เอ็ม
การต่างๆในวันนี้นะคะกับคณะสงฆ์ร่วมใจโครงการนครปลอดภัยขับขี่
ได้ขึ้นป้ายเป็นการรณรงค์เพื่อพี่น้อง ชาวนครและจังหวัดต่างๆที่ผ่านมานั้น
ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์สวมหมวกนิรภัย
ด้วยความมุ่งมั่น
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะซึ่ง
อยากจะให้ความปลอดภัยที่เกิดขึ้นจากการที่พี่น้องประชาชนปล่อยปละละเลย
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเราจะได้ ร่วมกันในการต่อยอดสร้างโอกาส
ที่ขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าขับมอเตอร์ไซค์ทั้งหลายนั้น
และความปลอดภัยให้กับ
อาจจะมองเห็นว่าการสวมหมวกนั้นเป็นเรื่องของความรู้สึกที่เคยชินถือว่าสวมก็ได้ไม่สวมก็ได้
ผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์ นะคะพระคุณเจ้าทั้งหลายเองท่านก็จะได้ ต่อยอด ความปลอดภัยให้กับ
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น
ญาติโยมที่ท่านรักและห่วงใยเช่นเดียวกันนะคะ
มากมายหลายครั้งที่พี่น้องไทยต้องเสียน้ำตา
แล้วก็
เสียน้ำใจ
ในส่วนของภาพ
และก็สูญเสียเงินทองมากมายในการที่เกิดอุบัติเหตุ
ความ ประทับใจในวันนี้ก็จะได้รับโอกาสจากพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกๆท่านต้อนรับ
จากภัยของการที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อก บางครั้งก็สูญเสียชีวิต
ผู้สื่อข่าวช่องเจ็ดด้วยนะคะน้องฟิวนี่ก็มาเพิ่มในส่วนของผู้สื่อข่าวของเราที่จะร่วม
ซึ่งไม่น่าจะสูญเสีย บางครั้งก็ต้อง สูญเสียเวลา ในการรักษาบำบัด
บันทึกแล้วก็เก็บเอาเรื่องราวต่างๆเหล่านี้กันไปแต่หลักๆในเรื่องของกระบวนการทำงานแล้วก็การขับเคลื่อนนั้นก็มีทีม
แล้วก็ต้องสูญเสียในสิ่งที่เป็นครอบครัวสุดที่รักในบางครั้งก็ต้องมาสูญเสียกับสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นหากว่าพี่น้องไทยทั้งหลายมาพิจารณาสิ่งเหล่านี้นั้น
โอดี้นิวส์นะคะซึ่งทีมงานของพี่โอดี้
ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราสามารถป้องกันได้
ก็ทำงานประสานอยู่
ขับเคลื่อนกันได้
ทุกๆโครงการ
เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของ
ครั้งตลอดอยู่แล้วนับตั้งแต่วันเริ่มต้น
กรรม ถ้าอาตมาบอกว่าคือเป็นเรื่องของกรรมทุกเรื่องมันก็คงไม่ใช่
ที่เรา จัดโครงการนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะในระยะของการ
แต่บางเรื่องนั้นเป็นเรื่องของพฤติกรรมที่เราปล่อยปละละเลยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่ก่อนมานั้นเราไม่เคยมีหมวก
ประชาสัมพันธ์ หนึ่งพฤษภาดีเดย์ พฤษภามิถุนากรกฎาสามเดือนที่
เราก็เคยทำมาอย่างนี้
เราประชาสัมพันธ์เพื่อให้โครงการนี้เป็นที่รับรู้รับทราบ
อย่างนั้นก็เรียกว่าคือพฤติกรรมที่พี่น้องญาติโยมทั้งหลายมีความเคยชิน
และทางคณะทำงานเองก็ได้ทำการประชาสัมพันธ์ไป
เมื่อเกิดไปเกิดขึ้น เราบอกบอกมาโทษว่าเป็นเรื่องของกรรมนั้นอาตมาถือว่า
ทั่วทุก อำเภอ ของจังหวัดนครศรีธรรม ราชครบทั้ง
เรายก
ยี่สิบสามอำเภอซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี
กรรมไม่กรรมนั้นเป็นการซ้ำเติมกรรมมากเกินไป
นอกจากนั้น
เพราะการกระทำของพวกเรานั้นเรียกว่าพฤติกรรมที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้
ในกระแสแห่งการตอบรับที่กลับมาโดยหน่วยงานองค์กร
และกรรมเหล่านั้นก็จะหมดไป
ต่างๆโดยเฉพาะทางสถานการศึกษา
อาตมาจึงอยากจะใคร่ขอวิงวอน
ซึ่งให้การตอบรับแล้วก็นำเอาโอกาสที่คณะทีมงานโดยเฉพาะในส่วนของ
คณะสงฆ์ที่มีส่วนร่วมในการที่เห็นโครงการของ
คณะวิทยากร
นครปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ขับเคลื่อนกันมา
ครูแม่ไก่ใช่ไหมคะ
ซึ่งอาตมาจึงได้กราบ
ที่ได้ไป ลงพื้นที่ทำงานร่วมกับ
ขอความเมตตาจากคณะสงฆ์
ทุกฝ่าย นะคะจนกระทั่ง
จังหวัดนครศรีธรรมราชและคณะสงฆ์ทั่วทุกภาคของประเทศไทยว่า
ดิฉันเชื่อว่าวันนี้ไม่มีใคร ที่จะไม่เคยได้ยินเรื่องของโครงการนครปลอดภัยทุกวันทุกวัยขับขี่
บัดนี้ถึงเวลา ที่พระสงฆ์เราต้องออกมาแสดงความเป็นห่วงใย
หรือซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์สวมหมวกนิรภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะคงจะไม่มีใครที่บอกว่าไม่รู้เพราะว่าตอนนี้แม้แต่ในพื้นที่ของ
คณะพุทธบริษัทญาติโยมของเราว่าคณะสงฆ์ห่วงใย ญาติโยมปลอดภัย กับขี่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์
ต่างจังหวัดเองเขาก็เริ่มมี
สวมหมวกนิรภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นให้สำเร็จผล
โอกาสแล้วก็การทำสิ่งเหล่านี้ร่วมกันเพราะฉะนั้นนครศรีธรรมราชของเราภูมิใจได้ว่าเราคือต้นแบบเป็นนครโมเดลนะคะ
เพื่อความปลอดภัยของบรรดาลูกหลานพี่น้องประชาชนลูกหลานของเรานั้น ที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจออกมาขับเคลื่อนด้วยกัน
ที่จะทำงานแล้วก็ต่อเนื่องกันไปที่สำคัญนะคะ
อย่างน้อยคือคณะสงฆ์แต่ละวัด ที่เป็นพระสังฆาธิการ
อย่างที่
อาจจะมีป้ายสักป้ายหนึ่งขึ้นที่หน้าวัดของท่านเพื่อเป็นการบอกว่าคณะสงฆ์ห่วงใย
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองได้ขึ้นป้ายว่าเพราะรักจึงปรับ นะคะจริงๆ
ญาติโยมปลอดภัยกับขี่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์สวมหมวกนิรภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
เรามีเรื่องอื่นที่จะทำเยอะแยะในเรื่องของการสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนแต่สิ่งนี้ที่เราต้องทำเพราะว่า
และก็หลังจากนั้นเมื่อมีโอกาส เวลาญาติโยมมาวัด วันธรรมสวนะหรือว่าเรามีโอกาสได้แสดงธรรมที่ต่างๆนั้น
ทำแล้ว มันเป็น มันเป็นโอกาส นะคะเหมือนที่เราบอกว่าเรามาทำบุญร่วมกัน
น่าจะมีการขอความเมตตาจากคณะสงฆ์ช่วย
ทำบุญในการ
แสดงเรื่องความปลอดภัยในความไม่ประมาท
สร้างกุศลต่างๆในในแนวทางของพระพุทธศาสนาเนี่ยเราก็ทำอยู่แล้วแต่ว่าการช่วยให้ชีวิตของมนุษย์
ในการสวมหมวกนิรภัย ในงานนั้นๆไม่ว่าจะเป็นงานมงคลอวมงคลที่เรามีโอกาส ได้เป็นผู้แสดงปาฐกถาธรรมด้วยแสดงพระธรรมเทศนาสอดแทรกเรื่องความเป็นห่วงเหล่านี้เข้าไป
ได้มีความปลอดภัยมากขึ้น นะคะตายน้อยลงหรือ
แล้วก็ในการที่ว่าญาติโยมมาเจิมรถก็ดี
ลดความรุนแรงจากการเกิดอุบัติเหตุได้มากขึ้นเนี่ยเป็นการเป็นการเซฟชีวิต
อันนั้นนะไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์เราคณะสงฆ์ก็น่าจะเปลี่ยนวิธีการคิดระดับหนึ่งว่าถ้าเจอมอเตอร์ไซค์นั้น
ได้มากขึ้นนี่ถือเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ นะคะการไถ่ชีวิตวัวควายก็ก็ถือว่าได้กุศลแต่ถ้าเราทำให้คน
ให้ลูกหลานเอาหมวกกันน็อกมาด้วย เพื่อ เจอหมวกกันน็อกเพราะหมวกกันน็อกให้ความปลอดภัยที่ศีรษะคุ้มครองป้องกันสิ่งที่สำคัญที่สุดของร่างกายคือศีรษะ
มีชีวิตที่รอดปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นะคะก็เป็น เป็นโอกาสที่พวกเราสามารถช่วยกันทำได้แล้วก็วันนี้ต้อง
และก็ถ้าเป็นรถยนต์ทั้งหลายเราก็เจิมรถเสร็จก็เจิมเข็มขัดนิรภัยเหล่านี้เป็นต้นเพื่อและเป็นการสอนลูกหลานที่เป็นเจ้าของรถที่มาเจิมแต่ละครั้งนั้น
กราบขอบพระคุณ นะคะกราบนมัสการขอบพระคุณพระคุณเจ้าที่ถือว่าเป็นเรี่ยวแรงสำคัญ
อาตมาถือว่าถ้าพระ
นะคะเพราะว่าดิฉันเองเคยมีโอกาสที่จะได้ไป
แสดงความเมตตาออกมา และก็สอนด้วยความรู้สึกรักห่วงลูกหลานนั้น
รับฟังเทศนาธรรมจากพระคุณเจ้าหลายๆรูปแล้วก็ท่านเองก็จะมีเทคนิคของการพูด
สิ่งเหล่านี้ก็สามารถสำเร็จและโครงการนี้อาตมาเชื่อว่าถ้าคณะสงฆ์มีความเมตตาออกมาขับเคลื่อนกับภาคพี่น้อง
อย่างพวกเราที่เป็นนักจัดรายการวิทยุเราก็มีวิธีพูดของเราไปทางสถานีวิทยุแต่พระคุณเจ้า
ทุกองค์กรที่กำลังเคลื่อนอยู่ในขณะนี้นั้น จะเป็นพลังมหาศาล
ที่เทศนาธรรมให้ญาติโยมได้รับฟังเนี่ย
เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยตรัสกล่าวไว้ว่า
มัน มันมาจากจิตศรัทธาแล้วก็ความเลื่อมใส
ยามใดที่บ้านเมืองมีปัญหา ให้ปรึกษาสังฆะ
นะคะเพราะศรัทธาเพราะเลื่อมใสเพราะฉะนั้นการที่จะนำไปปฏิบัติก็ไม่ใช่เรื่องยากนะคะในบรรยากาศของ
หมายถึงกำลังของคณะสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้น ออกมาร่วมคิดร่วมทำ ร่วมกันแสดงออกซึ่งความรู้สึกเหล่านั้นขับเคลื่อนให้เกิดความสำเร็จ
วันนี้ขณะนี้กำลังถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
อาตมาก็คิดว่าโครงการนี้ต้องกราบขอความเมตตาพระเถรานุเถระพระสังฆาธิการตั้งจังหวัดนครศรีธรรมราช
จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสุรินทร์รักษาแก้ว
โปรดเห็นความสำคัญ ว่าลูกหลานของเราบางครั้งเขาคิดไม่ถึงว่าความปลอดภัยนั้น
นะคะและคณะ
อยู่ที่ตรงไหนแต่ถ้าเราพูดกระซิบกระซาบแสดงออกมาแต่ครั้งอาจจะระลึกนึกได้มีสติกลับมา
ผู้ดำเนินการถ่ายทอดเสียงทุกๆท่านนะคะซึ่งวันนี้ก็มาปักหลักกันอยู่ที่บริเวณ
และขอฝากบรรดาพี่น้องญาติโยมลูกหลานไทยว่า
ห้องประชุมโรงละคร องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ถึงเวลาแล้วที่เราทั้งหลายควรให้ความสำคัญกับสิ่งที่เป็นความจริงที่ปรากฏอยู่
นะคะซึ่งในบรรยากาศที่เรานำทุกท่าน